สวัสดีครับ ร้านไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลองสามนะครับ วันนี้มีเป็นยางถอดป้ายแดงนะครับล้อพร้อมยางถอดป้ายแดงนะครับ ชุดแรกครับเป็นไททันนะครับไททันขอบสิบเจ็ดไททันตัวสูง เป็นล้อหกรูนะครับ ไททันตัวสูงขอบสิบเจ็ดติดยาง Bridgestone สองสี่ห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดมานะครับ สองสี่ห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็น Dueler เอช พี หกแปดสี่นะครับ ปลายปียี่สิบเอ็ดนะครับสัปดาห์ที่ห้าสิบปียี่สิบเอ็ด Bridgestone นะฮะ สภาพใหม่ๆนะครับ ตุ่มชัดๆเลยนะครับตีเส้นชัดๆสภาพใหม่ๆ สวยๆทุกล้อนะครับ ชุดนี้นะครับแม็กพร้อมยางอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรี ชุดต่อไปเป็น นาวาร่านะครับนาวาร่า นาวาร่าขอบสิบเจ็ดเป็นยางดันลอปนะครับ ดันลอปสอง ห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับดันลอปสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ด เป็นปลายปียี่สิบเอ็ดนะครับสัปดาห์ที่ห้าสิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ด สภาพใหม่ๆนะครับสวยๆเลย นะครับสีเส้นตุ่มยังอยู่ชัดๆนะครับ สภาพใหม่ ครับ สวยๆทุกล้อนะครับ นาวาร่าชุดนี้แม็กพร้อมยางอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับ ใส่กับนาวาร่าตัวเก่าได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น Ford สิบเจ็ดนะครับ Ford สิบเจ็ดตัวนี้เป็นสีดำนะครับ Ford สิบเจ็ด เอ็กซ์ แอล ที เป็นยาง Bridgestone นะครับสองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับ Dueler เอช ที หกแปดสี่นะครับ เป็นปลายปียี่สิบเอ็ดนะครับสัปดาห์ที่สี่สิบเจ็ดปียี่สิบเอ็ด Bridgestone สภาพใหม่ๆนะครับ สวยๆเลย สวยๆทุกล้อ ถอดจากที่โชว์รูมนะครับใหม่ๆ ชุดนี้แม็กพร้อมยางอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้าแยกยางสี่เส้นก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับมาที่ร้านก็ใส่ห่วงให้ฟรี ชุดต่อไปเป็นไททันขอบสิบแปดนะครับไททันตัวสูงเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นยาง Bridgestone สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับ Dueler เอช ที หกแปดสี่ ชุดนี้เป็นปียี่สิบสองนะครับปียี่สิบสอง โซน ปียี่สิบสอง สภาพใหม่ๆนะครับ สวยๆทุกล้อนะฮะ ชุดนี้แม็กพร้อมยางอยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ไททันขอบสิบแปดถ้าแยกยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับปียี่สิบสองครับ สภาพใหม่ๆ ต่อไปเป็นยางนะครับอันนี้เป็นยางเปล่า เป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone เป็นเบอร์ สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก นะครับ ใส่กระบะตัวเตี้ยหรือว่าเป็นตรงรุ่นนาวาร่านะครับ ชุดนี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่สามสิบเก้าปียี่สิบเอ็ด Bridgestone สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก ยางเปล่าชุดนี้สี่เส้นอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทสภาพใหม่ๆ สนใจชุดไหนก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สอง สาม แปด เก้า สอง ร้าน Giant automax อยู่ลำลูกกาคลองสามนะครับผม สวยๆทุกชุดนะครับใหม่ๆทุกชุด